อาร์เซนอลเดินหน้าล่าเอเซ่ถ้าดิวโยโคเรสจบนะครับ มีรายงานข่าวจากฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าอาร์เซนอลเตรียมเบนเป้าหมายล่าตัวเอเบเรชีเอเซ่แนวรุกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซต่อทันที ถ้าปิดดิวโยโคเรสสำเร็จลุล่วงตัวร่างกายเรียบร้อย อาร์เซนอลกำลังจะได้ตัววิกเตอร์โยโคเรสกองหน้าตัวเก่งของลิสบอนร่วมทีมนะหลังใกล้บรรลุข้อตกลงกันละ ค่าตัว หกสิบสามจุดห้า ล้านยูโรโบนัสอีก สิบ ล้านยูโรตามผลงานตอนนี้ก็เจรจาในส่วนของโบนัสกันอยู่ตอนนี้เหลือเพียงรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายอีกเล็กน้อยและหากทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับโยเคเรสก็จะเดินทางมาตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลทันทีที่กรุงลอนดอน ฟราบิซิโอโรมาโน่ครับแล้วก็เบนเจคอบของกิมมี่สปอร์ตนะครับรายงานบอกว่าทันทีที่อาร์เซนอลปิดดีลโยเคเรสจบทุกอย่างเนี่ยพวกเขาจะลุยต่อทันทีในตำแหน่งกองกลางตัวรุกและเป้าหมายที่ต้องการก็คือเอเบเรชีเอเซ่ของคริสตัลพาเลซ แหล่งข่าวบอกว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายจะดำเนินต่อไปในสัปดาห์นี้โดยอาร์เซนอลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับคริสตัลพาเลซ อาร์เซนอลนะครับกำลังหาทางปิดดีลให้ได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาประมาณ หกสิบถึงแปด อ่า หกสิบถึงหกสิบแปด ล้านปอนด์ของเอเซ่ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาดูขณะที่ตัวเอเซ่เนี่ยมีสัญญากับคริสตัลพาเลซถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ คือถ้าถ้าปิดได้เนี่ย ก็จะเอาเอเซ่ต่อเลยนะ สำหรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับโอ้โหถือว่าเดินดิวแบบน่ากลัวจัดเลยนะ เมื่อคืนก็เพิ่ง here we go มอสเกราจากไอ้ค้างคาวมาเลเซียไป แล้วถ้าโยเรสจบอีกนะก็จะเอาเอเซ่ต่อเลยครับโอ้โหเอาโคตรดุ อย่างนี้ก็น่าจะถ้าได้มาหมดเนี้ยก็น่าจะลุ้นแชมป์เลยหรือเปล่า นะไม่อยากเป็นพระรองอีกต่อไป มิเกลอาร์เตต้านะครับ ถ้าได้มาครบโหมีของดีในมือนี่ก็คือแบบต้องพังงาดแล้วนะ จังหวะนี้ต้องพังงาดละถ้าเปิดฤดูกาลใหม่เดือนหน้ามานี่คือยังไงก็ต้องพังงาดจริงๆอ่ะเออ รอดูได้เลยนะครับ บ๊อบบี้ครับตามข่าวสารบ๊อบบี้กันหน่อยฟีมิโน่ครับจอลาอัลลีย้ายไปอัลซาสนะครับฟราบิซิโอโรมาโน่ครับรายงานบอกว่าโรเบโตฟีมิโน่หรือว่าบ๊อบบี้ครับใกล้ที่จะอำลาอัลลีแล้วเพื่อที่จะไปร่วมทีมอัลซาสนะครับในอ่าสตาร์ลีกกาตาร์นะครับ แข้งชาวบราซิลอย่างบ๊อบบี้ฟีมิโน่ครับย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะแบบไม่มีค่าตัวครับแต่เส้นทางไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดนตัดชื่อออกจากการแข่งขันซาอุดิโปรลีกหลังสโมสรคว้าเกลาโน่มาร่วมทีมทำให้โควต้าแข้งต่างชาติเกินสุดท้ายครับหวยออกที่ฟีมิโน่ที่ไม่ได้ <laughs> ลงทะเบียน อย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวเนี่ยยังได้ช่วยทีมในเวที เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกและโชว์ฟอร์มได้ดีมาก ทำไปหกประตูพาทีมก้าวไปคว้าแชมป์มาครองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรพร้อมกับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ แล้วรายงานข่าวล่าสุดครับของโรมาโน่ครับบอกว่าแข้งเก่าวัย สามสิบสาม ปีอย่างฟีมิโน่เนี่ย ที่ปัจจุบันเหลือสัญญากับสโมสรถึงซัมเมอร์หน้าเตรียมย้ายออกจากสโมสรอัลอาลีเพื่อไปเล่นกับอัลซาสนะครับทีมดังของกาตาร์ ในทีมอัลซาชุดนี้ครับผู้เล่นชาวบราซิลหลายคนก็มีนะมีทั้งเปาโลโอตาวิโออดีตแข้งโวฟบวกกรีเม่ตอเรสนะครับอดีตมิดฟิลด์ของอูดิเนเซ่เคลาดิโอโรดิเกรสครับอดีตกองหน้าเซนิชแล้วก็โจวานี่อดีตกองหน้าพันเมรัสนะครับผมก็ถือว่า อ่ะมีข่าวว่า นะฮะเฮียวิโกจะไปอัลซาสนะครับสำหรับบ๊อบบี้ฟีมิโน่นะสถานการณ์ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นแข้งเก่าเป็นแข้งระดับพการแข้งตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ อ่าก็ต้องบอกอย่างนี้เลย ต่อกันที่สเตเกนกันหน่อยนะสื่อเปิดเผยว่ามาร์คเดทรสเตเกนแยกซ้อมคนเดียวในยิมนะครับอาการเป็นยังไงไม่รู้ตอนนี้ นักข่าวอย่างเฮราดโรเมโรนะครับนักข่าวคนสเปนก็โพสต์ข้อความลงบัญชี เอฟ เอ็กซ์ นะครับบอกว่ามาร์คอเดทรสเตเกนนายทวารวัยสามสิบสามปีของบาร์ซ่ากำลังฝึกซ้อมเพียงลำพัง ซ้อมคนเดียวนะครับในโรงยิมโดยไม่มีคำชี้แจงใดๆจากทัพบาร์เซโลนาเลย บาร์เซโลนาเนี่ยเริ่มต้นฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งแทรสเตเกนเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ไม่ได้ลงซ้อมในสนามก่อนมีรายงานว่าแทรสเตเกนครับแยกฝึกซ้อมเพียงคนเดียวในโรงยิมจากการโพสต์ข้อความของเคราร์ดเมเรโน่ครับพร้อมเสริมว่าไม่มีอาการบาดเจ็บและไม่มีแถลงการใดๆจากบาร์ซ่าเพื่อชี้แจงเรื่องดังกล่าว รายงานนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงครับหลังกาเดนาเซเนี่ยเผยมีความตึงเครียดเกิดขึ้นในสโมสรหลังการกลับมาของแทรสเตเกน ซึ่งได้รับแจ้งจากกุนซืออย่างฟลิกว่าเขาจะไม่ได้เป็นตัวจริงหากอยู่กับสโมสรต่อไปในซีซั่นหน้าขณะที่แทรสเตเกนครับต้องการต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวเองกลับคืนมา อย่างไรก็ตามนะครับยังมีรายงานว่าตัวแทนของแทรสเตเกนกำลังมองหาทีมใหม่ให้เขาอยู่ ในกรณีที่แทรสเตเกนเปลี่ยนใจเนื่องจากหากเขาต้องการรักษาตำแหน่งในทีมชาติเยอรมนีลงเล่นฟุตบอลโลกช่วงกลางปีหน้าเขาจะเป็นต้องลงสนามอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นนะครับ ตอนนี้โหมหนักเลยนะบอกว่า ไปแยกซ้อมอยู่ซ้อมคนเดียวในโรงยิมไม่มีคำแนะนำ ไม่มีแถลงการอะไรจากสโมสรนะครับแต่น่าจะเรื่องของโอกาสการลงเล่นเนี่ยแหละน่าจะไม่ได้ละ ถ้าอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปในซีซั่นหน้านะน่าเป็นห่วงมาก โอซิมเฮนรอต่อไปนาโปลีกาลาตาสรายยังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะครับ ดีลระหว่างกาลาตาสรายกับนาโปลีในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนยังคงไม่มีความคืบหน้านะ หลังทางกาลาตาสรายครับ ต้องบอกว่าปฏิเสธข้อเสนอเงื่อนไขใหม่ที่นาโปลียื่นมา นาโปลีต้องการค่าตัวทั้งหมดนะครับรวมเจ็ดสิบห้าล้านยูโรแบ่งเป็นสี่สิบล้านยูโรจ่ายทันที และอีกสามสิบห้าล้านยูโรภายในปีสองพันยี่สิบหกนะพร้อมเงื่อนไขส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามกาลาตาสรายเสนอว่าพวกเขาพร้อมจ่ายเพียงสามสิบห้าล้านยูโรโดยขอแบ่งจ่ายถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ดและปฏิเสธเงื่อนไขที่จะมีส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตอีกนะครับที่นาโปลีเนี่ยเรียกร้องเข้ามา การเจรจาจึงยังไม่สามารถตกลงกันได้ครับแต่ทั้งสองฝ่ายยังเปิดช่องพูดคุยกันต่อหากมีการปรับเงื่อนไขใหม่นะครับโอ้โห มันก็เป็นงานงอกของโอซิมเฮนที่ยังไม่สามารถย้ายทีมได้นะครับ ตราบใดที่ยังเจรจากันไม่ลงตัวนะครับแบบนี้มันก็เป็นงานยากมากๆนะครับของโอซิมเฮนแล้วก็ นาโปลีก็อยากจะมีเงื่อนไขด้วยอ่ะอยากจะใส่เงื่อนไขเข้าไป นะเพื่อที่จะให้การย้ายทีมของโอซิมเฮนเนี่ย มันยากเข้าไปอีกนะ <laughs> นะครับผมโอ้โหจะเอาส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขายต่อโอซิมเฮนในครั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย มหากาพย์มันเยอะมากๆนะครับ แม้ว่ากาลาตาซารายครับเขายินดีจะจ่ายเต็มจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรแต่ทั้งสองทีมกำลังเจรจาเรื่องโครงสร้างการชำระเงินนี่แหละ นักข่าวชาวตุรกีครับอย่างยากิสซาบุนโชโอกูนะครับบอกว่าสัดส่วนที่นาโปลีเรียกร้องคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงผิดปกติสำหรับนักเตะที่มีประวัติการย้ายทีมและความสามารถในระดับนี้ นาโปลีพยายามอย่างหนักที่จะให้โอซิเมนเปลี่ยนใจไปพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรอัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบียแต่ นักเตะยืนยันชัดเจนว่าไม่ต้องการไปเล่นที่ซาอุนะครับ โอ้งานงานงอกเลยแบบนี้งานงอกเลยนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับดีลของโอซิมเฮนนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยขอบพระคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสะเก็ดฟุตบอลด้วยขอบพระคุณมากครับ